วันนี้จะขอเล่าเรื่องงานที่มีในพระบรมมหาราชวัง โดยเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งจากบันทึกความทรงจำซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kanalab สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่อง kanalab สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปเลือกซื้อลายสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาใช้กันนะครับ จากภาพพระบรมฉายาลักษณ์นี้จะเล่าถึงงานผนวชในสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และเป็นพระราชบุตรพระองค์ที่ 11 ในสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีรายละเอียดตอนหนึ่งกล่าวว่าเดือนกรกฎาคมคือเดือน 8 ก่อนเข้าพรรษาเป็นเวลาเจ้านาหรือหม่อมเจ้าทรงผนวชจะเล่าเฉพาะที่เคยเห็นเป็นงานใหญ่เมื่อรัตนโกสินทร์ศก 122 หรือปีพุทธศักราช 2446 เมื่อทูลกระหม่อมอัษฎางค์หมายถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมาซึ่งเป็นราชโอรสที่โปรดมากตั้งแต่แรกประสูติแล้วจึงได้ทรงจัดพิธีเป็นการใหญ่ ซึ่งเมื่อทูลกระหม่อมอัษฎางค์ทรงแต่งพระองค์แล้วเสด็จประทับในประรำดอกไม้สดในพระที่นั่งอมรินทร์สมโภชแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียน5 รอบโดยพวกชาววังต้องไปร้อยดอกไม้ที่ตำหนักของสมเด็จพระบรมราชเทวีหมายถึงสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าในรัชกาลที่ 5 ร้อยมาระบายในเพดานโดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตนสิริเชษฐ์ทรงเป็นนายงานข้าพเจ้าและหญิงพร้อมเพราพันธ์ต้องปลิดก้านมะลิแต่เธอร้องไห้เพราะตั้งแต่เกิดมาก็เกลียดดอกมะลิราวกับตัวหนอนเจ้านายจึงทรงทราบว่าหญิงพร้อมเพราพันธ์ไม่ชอบจับดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมและอีกตอนหนึ่งเล่าว่าในวันทรงผนวชทูลกระหม่อมอัษฎางค์ทรงพระยานุมาตรทรงพระชฎาเครื่องต้นแห่ไปถึงหน้าวัดพระแก้วประทับบนเกยทรงโปรยทานแล้วจึงเสด็จเข้าพระอุโบสถเมื่อทรงผนวชมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ได้ทรงจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหารโดยมีทูลกระหม่อมแดงหมายถึงเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ทูลกระหม่อมติ๋วหมายถึงกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยทูลกระหม่อมฟ้าน้อยหมายถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ต้องเสด็จไปเป็นลูกศิษย์ประทับด้วยที่วัดบวรนิเวศจนเวลาเข้าพรรษาพระเข้าไปรับบาตรในพระบรมมหาราชวัง พวกพระภิกษุสงฆ์เข้าทางประตูข้างพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เดินผ่านตำหนักของท่านเจ้าคุณพระประยุรวงศ์และตำหนักของสมเด็จพระปิตุฉา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงบาทที่หน้าอัฒจันทร์ที่ประทับของสมเด็จพระบรมราชินีนาถซึ่งฝ่ายในในเวลานั้นเรียกพระองค์ท่านว่าสมเด็จที่บน พระสงฆ์องค์อื่นๆ เมื่อรับบาตรแล้วก็เดินออกทางประตูพรหมโสภา และสุดท้ายนี้มักมีข้อสับสนกับพระนามโดยลำลองระหว่างพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีคือทูลกระหม่อมเอียดเล็กและทูลกระหม่อมเอียดน้อยจึงมีหลักจำที่ว่าเล็กมาก่อนน้อยดังคำว่าเล็กน้อยดังนั้นพระนามโดยลำลองของทูลกระหม่อมเอียดเล็กจึงหมายถึงสมเด็จพระเชษฐาธิราชเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาพระองค์ผู้มาก่อนพระองค์ผู้เป็นพระเชษฐาหรือพี่ชายในทูลกระหม่อมเอียดน้อยซึ่งหมายถึงรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้แล้วเราจะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในหน้าประวัติศาสตร์มาเล่าเพื่อนๆได้ฟังกันในเวลา 1 ทุ่มตรงของทุกวันพุธและวันเสาร์อย่างแน่นอนขอบคุณครับ